มาดิ
เออ
เห็นปะเห็นปะลองเห็นไหม
เห็นบ้านมันละ เต็มตาเลย
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย เปียกเองที่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักไง มงคล
อยู่เนี่ย
อยู่บ้านไหมเนี่ยมงคล
อยู่ที่ไหนนั่นเนี่ย
จะโดนระเบิดปะวะ
ไม่อยู่เลย
มงคล เฮ้ยพี่เครื่องบินว่ะพี่
ก็ทำไงอะ
มันเลทไม่ได้ทำไมไม่ได้
เออทำอะไรก็ไม่ได้
ยิงทิ้งได้ไหม
ก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะไม่ได้เรียนนี่ โอ้โหบ้านแม่งหลายชั้นด้วย
มันจะ ฟ้องแอดเอา
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย นี่เปียกเอง อยู่บ้านไหมมงคล มงคลน่าจะไม่อยู่อ่ะ ไปหลังอื่นไหมล่ะ
เหมยลี่สั่งของอะไรอย่างเงี้ย ตีกล้วยนะชอบสั่งของยังวะ สั่งมาทำไมเยอะแยะวะ
มงคลไม่อยู่บ้านวะพี่
โอ้ยบ้านอย่างงี้ โอ้ไปเถอะไปเถอะละไปไม่มีอะไรเลย
ไปขี่รถมาเลย
มันขับกลับ ไปบ้านแอดแล้วนะ
จะดิสเหรอ
มันจะไปไหนกันนะ อันนี้ไม่รู้แล้วเนี่ย
ไปไปไป
ถ้าอยากเล่นมงคลนะไปบ้านที่เราเคยยิงอ่ะมันน่าอยู่แน่
ไปดิไป มงคลไม่อยู่บ้าน
เดี๋ยวขับผ่านแน่
อืม ขับผ่านหน้าบ้านเลยนะ
อืม
มงคลไม่ได้อยู่หลังนี้ไปดูอีกหลังนึง
หลังที่มีเสียงดังปั้งอะนะ
เออ
เออ
แต่มันเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวมันไม่มี เข้าไปเสียเปรียบดิ
เป็นป่าเลยอ่ะ
อืม
จอดรถก็น่าจะวิ่งเห็นอ่ะ เช็คบ้านข้างๆว่าที่เป็น เครื่องบินอ่ะ
ไม่เช็คมันไม่มีอะไร เห็นเครื่องบินจอดนี้ตั้งนานแล้ว
ตามมาเหรอ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ขึ้นทางเหนือ
เอานี่อยู่ทางใต้
หาที่สไนให้เบนยิงหน่อย
โอ้ย ตรงนี้เหรอ
เอาใครถือของใครวางกองไฟ
วางเลยใครจะวางก็วางเลย
วางเอง
เคตัวถึงละ Barrett ไม่มี
ถึงที่ไหนเลยมาตั้งไกล
<laughs>
ให้แก๊งบาเลตยิง
เอาละ Barrett ดมยิงเลยดีกว่า ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยคุณเก่งเก่ง
นะแต่นี่อยู่ที่ใต้
มันทำลงรถ ทำลงรถแล้ว
ใช่ไง มีรถไหม
ปูนด้วยไม่มีไม่มี
แสดงว่ามันไหวตัวแล้ว
ตะโขบ
แต่มีคนนะแต่มีคนนะ
ไม่ทันแล้วจบ อ้าวแต่ไม่มีบาเลตว่ะ
บาเลต บาเลตไปทางนู้นไปทางนู้น
พี่อู๋บาเลตเปล่า
Barrett หน่อย
ไปทางแหลมอะ เห็นไหม
เห็นเห็น
เนี่ยแหลมแหลมข้างผมเนี่ย
พี่น็อตเอากระเป๋าถือกระเป๋าไว้
หยิบแล้วหยิบแล้ว
มา
ยิงจากตรงไหนดีอะก็ยืนยิงไปเลย
แหลมแหลมแหลมทะเลเห็นไหมแหลมทะเลเนี่ยมองเห็นบ้านมันชัดแจ๋วเลยบอกเลย
โอ้โคตรชัดเลย บ้านอะไรของมันวะเนี่ยไอ้เหี้ย สร้างให้เขายิงมาเปล่า
พี่น็อตมานี่ก็ได้
เป็นแอ่งเลยอะ
แต่อยู่ห่างๆไว้
ทำลงรถใหม่ไว้แต่ประตูด้านในเปิดแสดงว่ามีคน
โอ้ยผมจะบอกเลยว่าผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ Barrett หรอกเอาปืน
คุณเก่ง
ลูกระเบิดยิงเขาใส่ดีกว่า
อะ
คุณเก่งอยู่ไหน
อยู่ที่ใต้
ติดกำแพงบ้านป่ะ
ไม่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 ไกลอยู่
ยิงเลย
มีคนนอนติดอยู่กำแพงบ้าน
เอาดิ
บอกเหล็ก
เดี๋ยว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 ไหน
ฝั่งถนนฝั่งถนนฝั่งถนน ติดถนนเลย
เอ้ยผม
คนเหรอ
ติดกำแพงเลย
เห็น ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ยิงดิ ยิงเลย
บาเลตบาเลตมาทางนี้
กำแพงไหนกำแพงมันเหรอ
กำแพงบ้านมันเลย หมอบอยู่ข้างบ้านน่ะ
ยิงยิงยิง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไหนวะผมยังไม่เห็นบ้านเลยอ๋ออยู่นู่นเนาะ
น่าหมอบอยู่น่ะเป๋าแดงน่ะ
เออแตกแตก
คนขายงู
ชื่อ
คนขายงู
เฮ้ยบ้านไอ้งูเหรอวะ
เข้าคนขายงู
อยากยิงก็นานละไอ้เหี้ยห้าวเหลือเกิน
บอกว่ามีงูให้กิน
ไม่น่าใช่อ่ะไอ้งูมันนอนอยู่ข้างบ้านเนี่ยนะ
ไม่ใช่ ไอ้งูนอนข้างบ้านมันซุ่มไม่เฉย
แล้วมันนอนทำไมวะไอ้บ้าเอ้ย
เอ้ยย้ายนั่นน่ะระวังนั่นน่ะโดนไถไอ้งูน่ะชอบไถเลย
เรา ลองดูบน ลองดูบนเขาเลย
มันจะมาถ่ายยัง
ดีไม่ได้แม่นมาตัวเดียวหรอก
ฝั่งพี่ระวังเหอะพี่อู๋
อืม
เฮ้ยแต่มันแปลกอะไม่นอนแอบข้างบ้านเขา
มันนอนทำไมวะไม่เข้าใจ
ผมรู้ว่าคุณเก่งตอนแรกก็เห็นแต่ตอนจอดแล้ว
SW low นี่คือยังไง
ก็ไม่ลมไม่แรงเท่าไหร่มาจาก AW
ลมโลอะลมโลลมมีเดียมลมไฮ
ลมโลลมโล
SW
พี่
ลงมาจาก SW
พี่เก่งดูเนี่ย
งั้นก็ต้องเผื่อใช่ไหมเผื่อไปทาง AW ใช่ไหมนิดนึงเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยบ้าบ้าบ้าไม่ใช่ไม่ใช่หนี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 บ้านไอ้งู
อะไร
ทำไมอะ
ตัวในบ้านหน้าต่างเล็งมาอยู่
แล้ว
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งอะ
หน้าต่างขวา
แบบหนึ่ง
เอ้ยหน้าต่างซ้ายหน้าต่างซ้าย มันเล็งมาทางเรานะ
โอ้
มันยิงแม่นนะบอกให้เลยถึงจะช่องเล็กๆเถอะ
แบบหนึ่ง
ไหนวะยังไม่เห็นเลย
แบบหนึ่งแบบหนึ่ง
หน้าต่างซ้ายชั้นหนึ่งอ่ะไอ้บ้านฉากบ้านฉาก
ผมยัง อยู่ทางทิศใต้
แบบหนึ่งแบบหนึ่ง
นี่อยู่บนเขาที่เหนือใช่ไหม
ใช่เขาที่เหนือเขาเหนือเขาเหนือ
ฮัลโหล เห็นใครนอนอยู่ก็ไม่รู้น่ะอย่างเด่นเลย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นพี่ชัยนะพี่ชัยนะ
เนี่ยว่าขยับอยู่ว่าขยับขยับขยับแล้วป่ะ
บนยอดเขาวะล่ะ
รู้อ่ะ
หึมีใครอยู่
เนี่ยยอดเขาว่าใครก็ไม่รู้นอนหมอบเลย
ยอดเขาพี่ชัย
ซ้ายขวาหน่อย
เลื่อนเลื่อนแล้วค่ะพี่
ขยับซ้ายขวาหน่อย
ขยับซ้ายขวาขยับซ้ายขวา
ไม่เห็นเลื่อนวะ ไม่เลื่อนอ่ะ
หนูเลื่อนแล้ว
มีแต่พวกเรามีแต่พวกเรา
ยืนนี่ยืน
แต่งตัวยังไงบอกเลยแต่งตัวยังไง
ไม่เห็นไม่เห็นเห็นเล็กๆยืนยืน
ใส่ชุดซอมบี้อยู่ ยืนแล้วค่ะเดินแล้วด้วย
ไม่ใช่ใครวะ
ยิง
ไม่ชิบหายแล้ว
ผม
เบนเปล่าเบนลงดิ
ตรงไหน
ผมยืนอยู่เนี่ย
ผมโดด ผมโดดผมโดดผมโดด
ไม่มีใครยืน
โอเคโอเค
เอาชิบ
ไม่มีใครยืนไม่มีใครโดดเลย
ยิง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  ยิง
เอายิง
ตีมัน
ยิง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 
ยิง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 
ตีกล้วยแน่
โอ้700 กว่าเมตรกับ M1 เนี่ยนะ
ตรงไหนวะที่บอกทิศมาดิพี่
ทิศเหนือ
ทิศเหนือของแมปเหรอโอ้โหทิศเหนือนู่น
โอ้โห
ๆไม่ใช่เราวิ่ง
ก็ใกล้ผมเลยดิ
ไม่ใช่เราวิ่งเหยียบไปแล้วเหรอ
ไอ้แก่ชุดไอ้แก่
อ้าวไม่ใช่ละ
เอาไอ้แกไม่ใช่แล้ว
มีนะมีนะทิศเหนือ
ผมใส่แขนยาวนะ เฮ้ยทิศผมมาดิ
ที่ผมมาดิ
ไอ้งูมันเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แถวพริกไทยป่ะ
มันเล่น
ระวังนะ
ไม่รู้ไม่รู้
เล่นงูแล้วดิ
พี่แชร์จอดิพี่แชร์จอดิ
ลง ลงทะเลเยอะไหม
ไม่ลงทะเลเขาสูงสุดเลยอ่ะ
อ้าว
เขาสูง
ก็เราเลยเหรอวะ
แสดงว่าอยู่หลังตำไทยอะดิ
เราวิ่งกันไปกี้เนี่ย
เดี๋ยวแชร์ให้
อ่ะอ่ะแล้วผมถอดเสื้อแล้วอ่ะ
ถ้าแชร์ทัน ดูดูดู
เออดูให้หน่อย
เอาผมดูเอง
เนี่ย
อะไรวะเอ้ยเอ้ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่มันเอ้ยไม่ใช่เรา
เดี๋ยวดูบ้าง
เอ้า
<chuckles>
เอาดีๆดิ
ยิงเลยยิงเลยเอ้ย
ยิงดิ
พี่ออกห่างนี้ออกห่างนี้แล้วผมวิ่งไปถ่ายมันเอง
ยิงไม่ได้ เฮ้ยเสียงบาเลต
เฮ้ยมีคนยิงผมว่ะมีคนยิงผมว่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋ออยู่ข้างล่างผมนี่ว่ะ
เสียงบาเลต
เฮ้ย
เออใช่ใช่มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยมีคนยิงผม
ในบ้านยิงในบ้านยิงทั้งนั้นแหละ
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
วิ่งไปไหนวะ
มันอ้อมไปด้านทิศเหนือแล้วขึ้นเขากำลังขึ้นเขา
ไอ้งูมาเล่นแน่เลยบ้านหลังนี้มันจะมาเลทแน่เลยเนี่ย
เอาไงดี
พี่โดนัทหมอบอยู่ป่ะ
เออคุณอู๋อะถอยก่อนไหมของไข่เต็มเป่าอะ
เออผมถอยเอา
พี่โดนัทหมอบอยู่เปล่า
หมอบอยู่หมอบอยู่
โอเคได้ยินเสียงเท้าแล้วบอกนะ
งั้นผมถอยไปหาตำไทยนะ
เนี่ยผมอยู่แถวๆกองไฟเลยเนี่ย
ผมเชื่อว่าจะปลอดภัยนะ
อยู่หน้าผมแน่เลยทิศเหนือเนี่ย
กุ๊กกุ๊กหมอบหมอบหมอบแถวนั้นแหละหมอบแถวนั้นแหละหมอบแถวนั้นแหละ
ผมหมอบแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปดู
ผมแอบพุ่มแล้ว
แทนไทยกับพี่ไทยก่อน
ฮะ จะมาหาผมใช่ไหม
จะตามไปหนุนจะตามไปหนุน
เอ้ยมันขึ้นเขาแล้วนะมันขึ้นเขาแล้วนะมันส่องใครไม่รู้
ส่องผมนี่แหละดูแล้ว พี่ไทยนอนไว้
ไม่ ไม่ผมก็พี่อ่ะ
ไม่ผมก็ผมนี่แหละเอาผมเข้าพุ่มแล้ว
ผมนอนอยู่ข้างพุ่มเนี่ย
เอ้า
โอ้ยเหี้ยพุ่ม
มันอยู่เหนือกว่าเราเหรอ
อยู่พอๆ
เราเหนือกว่าดิ
อยู่
เสมอกันเสมอกัน
เอ้ยแต่มันสูงสุดแล้วนะ
เสมอกันเสมอกันเสมอกัน
เสมอกันเลย
เออว่ะเสมอกัน
แล้ว
เฮ้ยมีคนวิ่งมา
ยิงยิงยิง
แป๊บนึงแป๊บนึงผมอยู่พุ่ม มันใกล้ๆผมเลยเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้แกไอ้แก
แตกแตกแตกคนขายงูแตก
ไอ้งู
เอ้าแล้วเมื่อกี้ใครอ่ะ
นั่นแหละไอ้แกนั่นแหละ
ไก่ไก่งูแหละเออ
เอ้าไหนบอกยิงไอ้แก่แตกไปแล้ว
ก็แตกไปแล้วแต่ว่ามันใส่ชุดเต็ม
ใครบอก
มันใส่หมวกเบลิเฟอร์
เออนี่อันนี้มันใส่ชุดไอ้แก่เฮ้ยเราถอนจากนี้ดีกว่า กองไฟรถเราอ่ะ
ถอดถอด
เดี๋ยวดูคิวฟีดก่อน
มีปืนไหมไอ้แกเมื่อกี้มันถือปืนอะ
มีผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้วแต่ซื้อตัวไม่ได้ มันไม่น่ามี
ไม่ต้อง search ไม่ต้อง search ไป
เออไม่น่ามีแล้วแล้วมันเอาปืนไอเคมาจากไหนวะ
มันมาหลายตัวหรือเปล่าแล้วออกจากพื้นที่กันเนอะ
ออก
เออขี่รถออกดีกว่า
เออถอน ถอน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 
ปามารวมมารวมนี่มารวมนี่มารวมนี่
ไม่ ขี่รถไปรับกันเลยเดี๋ยวผมไปรับประชาไทยเอง
แล้วใครรับผมอ่ะ
เอาตัวรถอยู่นี่ใครจะไปรับใครแต่ไม่รู้ดิ
พี่วิกไทยขึ้นพี่วิกไทยขึ้น
เออมารับผมมา
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมีเตียงมันมีเตียง
ตำไทยตำไทย
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
มันขึ้นมาอีกแล้วมัน
ตำไทย
เอาเป๋ามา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 
มีเตียงอยู่แถวนี้
ไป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 
มันวิ่งขึ้นไปแล้ว
กดขึ้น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 
มันมีเตียง
ออกตัวออกตัว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
หลุด
มันมีเตียงมันมีเตียง
เฮ้ยมีคนยิงมา
เออมันอยู่ทางขวาทางขวาไปทางซ้ายซ้าย
ซ้ายหรือขวา
แต่นี่ก็ยิงไม่ได้เลยวะ
ซ้ายซ้ายทางซ้ายทางซ้ายอย่าออกซ้ายนะ
มันอยู่ทางซ้ายออก
ผมขี่ตามหลังพี่อยู่เนี่ย
เออตามตามตามไทยมาตามมาตามมาอย่างเดียว
ตามมาโลด
ลงเขาแล้วนะลงเขากับพี่แล้วเนี่ยหนีเลย
ไปเลยไป
เฮ้ย
หนีเลย
ไป
มันล้อมบ้านหลังนี้เลยนะเนี่ยมันจะเลทบ้านหลังนี้เลยนะเนี่ย
ไปให้ ไปให้ไกลเลย
มัน late ได้ไงวันนี้วันจันทร์
มันก็มัน
ไม่มันเตรียม
มันมาดู มันดูพฤติกรรม
หรือเปล่า
มาเช็ค
อ๋อเดี๋ยวพิมพ์ก่อนหิวงูจังเลย
เหี้ย
สองตัวละ
ต้ม ต้มยำงูเลยวันนี้ไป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 พ้นไปพ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัก
เฮ้ย เราจอดแล้ว warp เลยป่ะ
เออจอดเอาวับง่ายกว่าไหมเพราะรถก็เสียอยู่แล้ว
เออเออไปให้ไกลก่อน เออ ไปไปบ้านแอดมินเลย
warp ไปรถไฟป่ะ
อืมวางรถไฟวิ่งกลับไป ไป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 
บ้านแอดไม่ได้เหรอ
มันแอดมัน
คนขายงู
เอาบอกที่ไป
เออบ้านแอดเอารถกลับป่ะบ้านแอดเอารถกลับป่ะ
เอา เอาขับรถกลับดีกว่าไป
มันก็ต้องเอากลับก่อนนะ
เออไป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  มีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยอะไรเนี่ย
ที่ทำใหม่อะเหรอ
เออ
Vegetable Pasta
เนี่ย
อะไรเส้นจันทร์สักอย่าง
โอ้ได้
แล้วก็อีกอันหนึงอะไรอะเสฉวนเสฉวนนูเดิลไง
ก๋วยเตี๋ยวเสฉวนโอ้โห นี่ ซีฟู้ดพาสต้าเพสโต้เพนเน่ โบโลเนส เพสโต้เพนเน่นี่อะไรเนี่ยสปาเกตตี้มิลาเนส อ่ะเก็บเข้ากระเป๋าอ่ะนะ จะมีไฟแช็กไหมจุดไฟหน่อย
มีมีอ่ะวางไว้พื้นให้ทาครีมแป๊บนึง
โอเค กิวกริด มีเมนูอะไรบ้างวะเนี่ย ฮะ ทำเบอร์เกอร์ได้ด้วยเหรอวะ อ๋อ
ขนมปัง
อ๋อ
เข้ามา
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
แอดแอดเข้าบ้านมาแอดตกใจของกูหายไปไหนหมดวะ
เราก็ทำของสดทิ้งไว้ให้บ้านแอดหน่อยไหม เราก็ทำอันทำที่เสร็จไว้ให้บ้านให้แอดมินไว้ก่อนก็ได้ ไป โฮตี้ น่องไก่ไปเนี่ยเดี๋ยว น่องไก่เกลือพริกไทยอ่ะ
เออตัวลองทำดูดิ
เกลืออยู่ไหนวะ
เกลือก็เป็นซองซองขาวน้ำเงินไง
พริกไทย
เสฉวน noodle เสร็จแล้วครับ เสฉวน noodle ไม่ได้อย่า ไม่ได้ยาวะ ในตู้มีเนื้อไก่เนอะตัว
อ่า
ไม่เป็นไรไม่ทำ
เราทำ
ไม่มีก็ไม่ทำ
เนี่ยเนื้อไก่มี เนี่ยเขาหยิบมาอยู่เนี่ยเนื้อไก่เนี่ย เนี่ยเขียวแล้วเนี่ย
หก ตอนนี้เขาจำเมนูได้หกชิ้นแล้ว
เก็บ
หก มันทั้งหมดมีเก้า บะหมี่เส้นจันทร์ อ่ะทำอันนี้ก่อน อ่ะเฮีย ถ้าทำอันนี้ก็ทำเส้นจันทร์ไม่ได้ดิ เส้นจันทร์แม่งใช้ไก่ทั้งสองชิ้น
ไก่สองชิ้น
เฮ้ย
นี่ไง ไก่ขาป่ะ
ไม่ใช่ค่ะใช้ขาไม่ได้ ตัวเอามาวางไว้ทำไมเนี่ยเต็มเลย
แป๊บหนึ่งอ่า โอ้ไม่ได้เลยอ่ะต้องใช้เห็ดเหรอ Main ingredient original ingredient แม่งมันไม่เอามาด้วยวะ เอาเห็ดมาด้วยวะ จะได้ทำได้ก็ทำไม่ได้ ฟิตสติล ขากระต่าย นี่มันทำไม่ได้วะ อันไหนที่ทำไม่ได้มันจะไม่มีที่กดสตาร์ทใช่ไหม ยังพี่สล็อต อิเล็กทริกสโตฟลิงโอ้มันมองไปนู่นเลย คิวเกิด แอดเรซิพี อยู่ที่สล็อต อ๋อ ถ้าจะทำไม้ไม้มันต้องเอาแผ่นไอ้นี่ออกเหรอ เอาไอ้ เหล็กย่างออกเงี้ยเนี่ย
ที่เขาทำไอ้เหล็กย่างก็ยังอยู่ตัว
เหรอ
อืม
บาร์บีคิวอะนะ
ต้องเอาออกเหรอ
ไม่รู้ ตัวหยิบไอ้นี่มาให้หน่อยดิ พริกหยวกเอามาอีกสองลูก เอ้ยเท่าไหร่วะสาม พริกหยวกอีกสามลูก โอเค ได้ละ
ทำอะไรอ่ะ
พริกหยวกย่างเลย
โอ้เมนูนี้เขายัง โอ้เนี่ยจะเสร็จแล้วตัวใกล้แล้วเนี่ย
เออ โหมันเร็วอ่ะมันเร็วก็จับยากเว้ย
เป็นผักอ่ะมันจะเร็วตัว
โยกเขาช่องเก็บของ ทำกันสนุกสนานเลยเว้ย ไส้กรอกอ่ะ
ต้องมีไส้ค่ะ
ไส้อยู่ในตัวอยู่แล้วกับ
พริกเขาเก็บไว้ที่ตัวเขานะถ้าจะเอาบอก
อ่า โคเก่ง กิวซอสเซจไส้และเนื้อแล้วก็มัสตาร์ดเหรอ
อืมใช่ต้องเป็นมัสตาร์ด ไส้เนื้อซอสมะเขือเทศ
ไส้
มัสตาร์ด
เนื้อเนื้อเกลือ
เกลือ
มีอยู่
พริกไทย สองอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือเกลือกับพริกไทยแทบจะทุกเมนู
ก็เมนูฝรั่งเนาะ สองเกลอฝรั่งต้องมี เนื้อ เราทำได้เว้ย ทำสวน
ตัวมันสูบบุหรี่ยังไงเหรอ
อะไรนะ
มันสูบบุหรี่ยังไงเหรอ
เอาไฟแช็กเข้าตัว
นี่ดูดิ
แกะบุหรี่ออกมาจากแกะบุหรี่ได้
บอกว่าให้หันมาดู
แป๊บนึงนึงกดนี่กันหยุดกัน ว่า
ได้แล้ว ได้แล้ว
เออ ก็สูบปกติ โอ้ยกี่เมนูแล้วเนี่ย ย่างไก่ต่อ เออ
เอาน่องไก่ไหมน่องไก่ไหม
เนี่ยเขามีอยู่
เอ้ยเขาไปเอาไส้มาจากไหนอะ
ก็ฆ่าไก่มาไง ตอนออกไปอ่ะ
อ๋อ ทุกคนไปเก็บมาแถวบ้านมา แถวบ้านแอดมีไส้ด้วยเหรอ
เออต้องบอกไอ้แอดพกไส้ละ ป่ะ16 นาที
สูบบุหรี่รอไง
โอ้ยอาหารเต็มจานเต็มโต๊ะไปหมด อืม โดยไม่ต้องอะไรนะนั่งทำอาหารอยู่บ้านแอดมิน
<laughs> ถามพี่เจ้านายไปไหนอ๋ออยู่บ้านแอดมิน
เออ ตายตายตาย
<laughs>
ทำสเต็กสดได้ป่าวะ
ทำได้ดิโดยที่ไม่ต้องใช้กระทะด้วย เตานั้นอะ
เอาวางไปเฉยๆแบบเมื่อก่อนได้ไหมไม่ได้ละ
ไม่ได้มันต้องใช้
เนื้อแพะเออ
เกลือกับพริกไทยด้วย
โอ้ทำแบบเมื่อก่อนไม่ได้เมื่อก่อน ลากแล้ววางเลย
ตัวเออจริงว่ะแค่บาโลเนสเฉยๆว่ะที่สามารถที่มันเป็นอะไรวะอุ้ย
เป็นแหละ
ที่มียาปฏิชีวนะ
เหรอ นิกเกะ จานหกจานแต่เนี่ยกี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีบะหมี่เสฉวนด้วยโอ้โห ล้น
เท่ากับว่า พาสต้าเนี่ยเหลืออีกสองอันที่เขายังทำไม่ได้เพราะว่าไก่ไม่มีกับเห็ดไม่มี
ซื้อเห็ด
ทั้งหมดมันมีเก้าเมนู
ซื้อเห็ดมาดิ
เฮ้ยจะซื้อเหรอ
เออ
เห็ดเนี่ยต้องใช้โอ้โห
เท่าไหร่ เขาก็ต้องไป
เจ็ด เจ็ดชิ้นเลยนะในเนี้ย
อ่า
มัสลูมพาสต้าเนี่ย
เก็ดล้วน
ไก่ ไก่เอามาชิ้นเดียวนะ
เออ เนื้อไก่ใช่ไหมไม่ใช่ขาใช่ไหม
เออเนื้อ
งั้นโอ้มาดูไก่ให้หน่อยดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
ห้าห้าที จะสุกแล้ว
ได้ ว้าวอุ้ยอยากกินเลยอะ
ไก่ย่างห้าดาวว่าปิดโดนัทอดกินเลยอยู่นี้
แล้วตัวจุดเตาทำไมต้องสองอันวะเนี่ย
นึกว่ามันทำพร้อมกันได้ไม่ได้
มันต้องหันไปดูทีละอันไง
ทำได้แค่ครั้งละสองเมนู เติมเชื้อเฟืองกันอะ
โอ้โห ตัวย่างไก่ที18 นาทีเลยเหรอ
เออ